จะเอาไปแล้วกัน อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหม่าล่าหรือเปล่าเพราะว่ามีพวกอ่ามันต้องจัดแล้วล่ะ ไป เนื้อหม่าล่าเผ็ดน้อยนะครับทุกคน ตัวนี้น่าจะแพงสุดในร้านแล้วนะ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท หม้อใหญ่มากดูดิกราบสวัสดีครับ พบกับเฟียสนะครับ กับ channel สู้แล้วรวย Fight for Rich นั่นเองนะครับ แต่ อี พี นี้นะครับก็จะ rich ไม่ไหวแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเรารีวิวร้านอาหารไปหลายร้านมาก แล้วเราก็จ่ายเงินเองไปหมดเลยทุกรายทุก อี พี นะครับ จนตอนนี้นะครับก็คือบอจีครับบอจีมากครับวันนี้เราก็เลยพาทุกท่านนะครับมารีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่าคือมาม่านั่นเองนะครับ แต่ว่าความพิเศษของร้านมาม่านี้นะครับ จะพิเศษยังไง เราไปติดตามกันด้านในกันเลยดีกว่าครับ ร้านนี้ความพิเศษของเขาก็จะเป็นมาม่านานาชาติเลยนะครับทุกคน ทุกคนอยากจะกินมาม่าประเทศไทย ญี่ปุ่น เกาหลี อินโด ฮ่องกง เวียดนาม มีหมดเลย ภายในร้านก็จะมีขั้นตอนบอกเราอย่างชัดเจนครับ สี่ ขั้นตอนด้วยกันก็คือ หนึ่ง เลือกบะหมี่ สอง เลือกท็อปปิ้ง สาม จ่ายเงิน แล้วก็ สี่ คุณสามารถที่จะถ้าเป็นมาม่าที่เป็นเอ่อเป็นชามอยู่แล้ว คุณก็สามารถเอาไปใส่น้ำร้อนได้เลย แต่ถ้ามาม่าที่เป็นซองที่เป็นซองเนี่ยคุณต้องซื้อถ้วยต้มก่อนนะครับ สิบ บาท แล้วก็เอาไปใส่ถ้วยต้มแล้วก็ต้มเลย โอเคครับ งั้นถ้าพร้อมแล้วแต่ อี พี นี้เราจะพิเศษอย่างหนึ่งคือ เพื่อนๆน่าจะรู้จักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซัมยังอยู่แล้ว ซึ่งเราคิดว่ามันมาที่เนี่ยเราก็ซัมยังก็คือซื้อได้ตามอะไรเซเว่นร้านสะดวกซื้อใดๆทุกอย่างเราเราไม่เอาอย่างนั้น เราจะหามาม่าหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีรสชาติที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง มีแพคเกจจิ้งที่รู้สึกว่าคนจะไม่หยิบแต่เราจะหยิบแล้วเรามาดูว่ารสชาติไหนถูกใจถูกปากทีมงานแล้วก็ตัวผมเองด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามกัน โซนนี้ก็จะเป็นซัมยังทั้งหมดเลยนะทุกคนเนี่ยทุกคนก็จะจำแพคเกจจิ้งเขาได้นะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ครับรสชาติอันนี้ มันเหมือนไอ้นี่เลยเนาะไอ้ยำยำบ้านเราที่มันทำเป็นการ์ตูน
ทำไมอะเผ็ดอะเหรออ๋อ
ไม่ใช่ทำมันทำเป็นการ์ตูนเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นหัวเว่ยเฟยหัวเว่ยฝัง น่าจะเป็น <laughs> น่าจะเป็นจากประเทศจีนนะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคน แต่เราจะเอาไปแล้วกันอันนึง อันนี้นะครับเป็นหมีแพนด้าลินลินกับลินหุยนะครับ มีหม้อน้ำผึ้งให้ด้วยนะครับ ไม่รู้รสชาติอะไร จะเอาไปแล้วกัน อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหม่าล่าหรือเปล่า เพราะว่ามีพวก
เอาไปดี
วัตถุดิบ อ่า มันต้องจัดแล้วล่ะ ไป เฮ้ย คุณคนนี้แต่สีหน้าเขาซีดมากเลยนะ
ขายอะไร
มันเหมือนแบบมันนานมากแล้ว
มันจื
<laughs> เอามันจืดเหรอ
ด
อันนี้มันเหมือนแกงเขียวหวานบ้านเราวะ
ไม่เหมือนพี่เฟียสเป็นอันนี้เป็นเนื้อ
ไม่เหมือนเหรอ เฮ้ย อันนี้ อันนี้น่ารักมากอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หม้อไฟหมูหม่าล่าว่ะ
อุ้ยพี่เฟียสหนูว่าอันนี้น่ากิน
หม้อไฟหมูหม่าล่า ให้ให้ทุกคนดูก่อน
อุ้ยเรา
นี่หม้อไฟหมูหม่าล่า คือนี่ เราบอกทุกคนว่าเรากินเรามากินมาม่า แต่ว่ามาม่าชามละสองร้อยแปดสิบบาท
เนี่ยอินโดเนี่ย
อ่า อินโด อินโดนี่จะเป็นหมี่หมี่ซีดาพาหมีนะ หมี่ซีดาพันหมี่โกเลงของอินโดโอเคงั้นเราเลือกมาประมาณห้า หก หกอย่างทีมงานครับ ทีมงานครับ
ค่ะ
ช่วยช่วยแหลกด้วยนะเราจะหยิบเป็นข้าวโพดอ่อนแล้วกันนะ
ข้าวโพดข้าวโพด
ต๊อกโปกกี้ ยี่สิบบาทไข่ปลาไข่ปลาหรือไข่กุ้งวะ
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง สามสิบมาม่ากับชีสเป็นของคู่กันเหมือนฉันกับเธอ แบบ แวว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  ตอนนี้เราก็ได้ท็อปปิ้งที่เราต้องการมาแล้วนะทุกคนทีนี้เราก็จะเริ่มจ่ายตังค์แล้วก็เริ่มปรุงอาหารให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับเรียบร้อยแล้วเราจ่ายตังค์เรียบร้อยทีนี้เขาก็ให้เราอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นถ้วยอย่างเงี้ยเติมน้ำร้อนได้เลยไม่คิดตังค์เพิ่มแต่ว่าถ้าเป็นซองอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะให้เราซื้อถ้วยของเขาสิบบาท นะท็อปปิ้งก็ซื้อเอาตามใจชอบเลยราคาก็มีเขียนบอกอยู่อันนี้เราเห็นในเอ่อเช้านี้แม่ทานอะไรเป็นไอดอลของแฟนผมนะครับเขาก็เลยหยิบมานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากแบบเป็นซองก่อนเพราะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นขั้นตอนการเซตน้ำร้อนแล้วก็ใส่เครื่องปรุงว่ามันต้องทำยังไงนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็คือเขาจะมีเครื่องต้มอยู่ข้างหลังเรานะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะมีสแกนบาร์โค้ดแล้วก็ไปเครื่องเอาไอ้หม้อเนี้ยไอ้ถ้วยเนี้ยไปสแกนบาร์โค้ดนะตอนแรกเราก็ แกะมันก่อน โอ้มีโซ่ล่ามด้วยนะครับทุกคน
เดี๋ยวขโมย
เดี๋ยวขโมยเดี๋ยวคนขโมยนี่คุณดูเส้นเขาก่อนเส้นของบะหมี่อินโดนะครับนี่ดูเส้นเขาครับ ใส่ลงไปทุกคน กินเหมือน มาม่าหมูสับบ้านเราอันนี้ผมได้กินเหมือนมาม่าหมูสับ เฮ้ยหรือว่าอินโดเขาไม่กินหมูวะ
ไก่ไก่พี่เฟียสไก่ไก่
เป็นไก่อ๋อนี่ไง
ชิคเก้น
Chicken Crispy Fried Onion นะครับทุกคน เป็นรสไก่นั่นเองแล้วเขาจะมีเครื่องปรุงสามสีมาให้เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวเลยนะ เทไปให้หมด ก็ทุกคนครับผมก็นะไม่ค่อยเป็นกูรูด้านนี้นะครับก็ขออภัยด้วย
สแกนสแกน สแกนสแกน
ต่อมาก็จะสแกนบาร์โค้ดนะทุกคนอันนี้บาร์โค้ด แล้วก็กด start cooking ป่ะ นี่น้ำไหลแล้ว แต่ถ้าเราจะจะเติมน้ำเพิ่มก็กด add water ถ้าจะเพิ่มเวลาก็ add time ไปนะแต่อันเนี้ยเราทำผิด
เพราะว่ามันเป็นแห้ง
รสชาติไม่น่าได้ละทุกคนนี่ของเราเริ่มเดือดแล้วนะทุกคน
โอ้ย
ปุดๆเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้เป็นหมี่สีดาภาโกเลง นี่ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยผมไม่ชอบกินแห้งมันรู้สึกว่ามันไม่ลื่นคอครับก็เลยใส่น้ำมาอาจจะเป็นมิติใหม่ของการของการกินบะหมี่ห่อนี้ก็ได้นะครับ
ใช่เหรอคะพี่เฟียสได้ข่าวว่าทำผิด
อืมดูเส้นเขาครับ ใส่ลงไปทุกคน ไม่เป็นไรเราทำผิดไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะอร่อยก็ได้เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากนะทุกคนต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นเอ่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสไก่เราลองน้ำก่อนละกันนะน้ำเขาเนี่ยก็จะสีสวยเลยแต่จริงๆมันเป็นแบบแห้งนะแบบแห้งนะแห้งนะอย่าว่าผมเลยนะครับทุกคนผมอยากกินแบบน้ำ เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะอันเนี้ยคือน้ำซุปเขาเนี่ยเข้มข้นนะถึงเราจะใส่น้ำมาขนาดนี้แต่น้ำซุปเข้มข้นเอ่อมีกลิ่นซุปไก่เข้มข้นอยู่นะแล้วก็มีเนื้อไก่ให้นิดๆหน่อยๆลองชิมเส้นกัน เส้นเขาจะได้ไหม เส้นมีความเหนียวนุ่ม คล้ายๆเส้นเส้นมาม่าบ้านเราโดยรวมก็เค็มๆเค็มๆแล้วก็มีกลิ่นรสกลิ่นไก่ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองบะหมี่เซียวจ้านรสซุปเนื้อกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นบะหมี่ของประเทศไต้หวันนะครับ ก็ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ก็คือจาจังเมียนนะครับของยี่ห้อพาวโดนะครับราคาหกสิบเก้าบาทนะครับและไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คือ หม้อไฟเงินรสเนื้อหม่าล่าเผ็ดน้อยนะครับทุกคนตัวนี้น่าจะแพงสุดในร้านแล้วนะสองร้อยเก้าสิบห้าบาทหม้อใหญ่มากดูดิ อันนี้บะหมี่เซียวจ้านนะครับทุกคนเราจะเริ่มแกะให้ดู ราคา สองร้อยยี่สิบบาท เขาให้ชุดซองมาอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยทุกคน อันนี้โอ้โหอะไรไม่รู้ว่าเต็มเลยทุกคนอ่ะอันนี้ซองตกใจแรกนะครับซองใหญ่สุด น่าจะเป็นเนื้อนะผมได้กินเนื้อ อ่าจริงด้วยนะครับเป็นเนื้อนะครับซองตกใจซองที่สอง อู้อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อตุ๋นนะหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นซองตกใจซองที่สามนะครับอันนี้
ไหนอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นผักดองนะครับ อันนี้เป็นตกใจซองเล็กนะครับ เป็นหน่อไม้ดองนะครับ
ผักผักผักแห้งผักโรย
ผักอบ
อ๋อ
อ่าผักอบนะครับทุกคน
ต้นหอม
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปลงน้ำร้อนแล้วก็ลองรสชาติกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองแกะจาจังเมียนกันนะครับ ว่าจาจังเมียนเนี่ยเราต้องกินแบบแห้งนะทุกคนอย่าพลาดเหมือนเหมือนเอ่อโกเลงเหมือนของผมนะแบบแห้งนะแบบแห้งนะแห้งนะอืมดูเส้นเขาครับ ใส่ลงไปทุกคน ก็แกะให้ดู ชวบ จาจังเมียนเนี่ยเราก็จะกิน top กับท็อปปิ้งเป็นต๊อกโบกินะครับแล้วก็ชีสนะครับอ๋อนี่ไงครับเขาจะมีรูเจาะให้สำหรับเอาน้ำออกนะครับนี่เขาเขียน please drain out all water inside นะครับ
ขอชมหน่อยค่ะ
เราก็ต้องเจาะไปครับ จาจังเมียนราคาหกสิบเก้าบาทนะครับเครื่องปรุงมาให้ให้มาซองใหญ่ๆซองหนึ่งนะครับ เราต้องใส่
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่
เกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วผมเกือบแกะใส่ไปอีกแล้วเราต้องใส่น้ำก่อนนะแล้วก็ค่อยใส่ซอสจาจังเมียนลงไป เราใส่ต๊อกโบกิลงไปแล้วครับในจาจังเมียนครับชวบชีสเราใส่ตอนที่มันแห้งแล้วเดนน้ำออกแล้วแล้วก็ใส่ชีสลงไปคลุกเดี๋ยวเราหน้าตาเป็นไงไปดูกัน
Two thousand years later.
แล้วก็สุกได้ที่แล้วนะครับกับบะหมี่เซียวจ้านรสซุปเนื้อนะครับทุกคน นี่ดูให้ดูสีสันก่อน ตอนนี้กลิ่นแบบว่าหอมมากนะทุกคนเราจะคลุกก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะขอลองน้ำซุปก่อนทุกคน น้ำซุปนะครับใสๆแบบนี้เห็นใสๆแบบนี้
มันยังไงอะคะ
มันเปรี้ยวนำอ่ะ มันเป็นมัสตาร์ดเนื้อทุกคน นี่มันเขียน mustard beef noodle แสดงว่าตัวเนี้ยรสชาติจะเปรี้ยวนำเพราะว่ามันได้รสมัสตาร์ด จะลอง
ความเหนียวของเส้นเป็นไงครับ
จะลองความเหนียวของเส้นนะ เป็นเส้นแบน ความเหนียวสู้โกเลงไม่ได้ แต่แต่มีข้อแม้ว่า เนื่องจากว่ามันเป็นความเปรี้ยวมันเลยไม่อยากให้เราแบบว่า ลิ้มรสเส้นนานนะเหมือนว่าให้เราแบบละลายในปากไปเลย กินไปพร้อมน้ำซุป อืม มัสตาร์ดเลยอะเปรี้ยวเลยทุกคน เต็ม เต็มสิบเอาไป เจ็ดแล้วกัน และไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับ ก็คือหม้อไฟเงิน แน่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 รส ซุปเนื้อหม่าล่าเผ็ดน้อยนะครับทุกคน แล้วเราจะมา unbox ให้ดูก่อนนะครับว่าภายในแพ็กเกจนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอันนี้เขาก็จะให้มาเป็นแบรนด์โลโก้ของเขานะครับ แล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เราอ่านไม่ออกใดๆ แล้วด้านหลังถัดมาก็จะมีวิธีการปรุงของเขานะครับ ก็คือเขาก็จะมีเครื่องปรุง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้น้ำเย็นในการปรุงหม้อนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปเบียดแย่งน้ำร้อน กับใครใด ๆ เลยนะครับ unbox ชาม โอ้โห อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย อันนี้น่าจะเป็น ถ้าให้เดาเป็นช้อนส้อม แกะเลยแล้วกันแมบ ไม่ไง
โอ้เขามีทิชชู่ด้วย
เป็นช้อนส้อมมีทิชชู่ให้นะครับทุกคน อันนี้เส้นแน่นอน เอ้ย ไม่ใช่เส้น น่าจะเป็นพวกผัก อ่ะ เราไปดูข้างในหม้อมีสองชั้นนะทุกคน ไอ้อันเนี้ยเอาไว้ใส่พวกเส้นพวกของกินที่ที่เขาให้มานะ ไว้นี้ เปิดลงมา อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะครับทุกคน เป็นพริกเป็นอะไรใดๆ เป็นเครื่องปรุงหม่าล่าของเขา แล้วนี่ไฮไลท์ก็คือ ก็คืออะไรครับ
ก็คือเครื่องปรุง
แบบ แบบมีปีก ไม่ใช
ไม่ใช่ ่
มันคือแผ่นทำความร้อนนั่นเองนะครับ ที่ว่าเราใส่น้ำเย็นลงไปมันจะมันจะร้อนนะไอ้ตัวเนี้ย ก็ระวังนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่านี่คืออะไรนะ ก็ระวังนิดนึงก็ต้องแกะแล้วก็หย่อนลงไปเลย เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะห่อนี้เป็นห่อเส้นนะครับ ห่อใหญ่สุดของของหม้อ ดูเส้นเขาก่อนครับ เทคเอ่อ texture ของเส้น ใส่ไว้ในนี้ นี่ จากนั้นห่อต่อมาเราก็จะใส่เป็นอันนี้ละกัน ห่อรองใหญ่รองลงมา อุ้ยอันนี้เป็นเครื่องปรุงโอ้โหเขาให้มาเยอะมากทุกคน เครื่องปรุงเยอะจัดๆมีเห็ดด้วย เห็นเห็ดแล้ว ยังไม่หมด ให้เยอะอยู่ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปรุงหม่าล่าแล้วล่ะ ว่าแข็งๆแบบนี้ เดี๋ยวเราขอบิดก่อน เรากลัวมันมันมันพุออกมา แต่เขาเขียนว่าเผ็ดน้อยนะ ไม่รู้ว่าความเผ็ดจะประมาณไหน สองร้อยเก้าสิบห้าบาท เราจะดูว่ามันจะ โอ้โหคุณดู คุณดูดิครับ โอ้โหมันเยอะมากเลยนะ แสดงว่าต้อง เราทำถูกวิธีไหมเนี่ยทำไมหม้อมันล้นๆวะ กลัวไม่อร่อยจัดให้ผงชูรสมาด้วยนะทุกคน ทีนี้เราจะใส่ท็อปปิ้ง แต่ต้องบอกก่อนว่าท็อปปิ้งเราอะเราก็เลือกมาตามที่เราชอบนะบางคนอาจจะไม่ชอบกินข้าวโพดก็ไปเลือกอย่างอื่นได้ไม่เป็นไร อ่าใส่ท็อปปิ้งลงไป
มันก็คือลูกชิ้นปลานั่นแหละ
อ่ะลูกชิ้นปลาใส่ลงไป เราใส่ลงไปในหม้อเล็กก่อนนะ ใส่ไปแบบกรุบกริบ แล้วก็อีกขวดนึงเราใส่ไปในหม้อใหญ่ใส่ไปในหม้อใหญ่เลยนะครับ
ลงเลยปิดเอาอันนี้ลงเลยพี่เปีย
แล้วก็เราก็เอานี้ปิดลงไปนะครับ นี่ทีนี้ก็ปิดฝารอประมาณกี่นาทีครับ อ่ะ ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่านะถ้าใครมีวิธีที่ถูกต้องกว่านี้ก็แนะนำมาได้ใต้คลิปนี้นะครับแต่ว่าตามที่เราดูแมนนวลแล้วก็น่าจะทำประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเรามารอตอนมันเดือดกันว่าหน้าตาเป็นยังไง และนี่นะครับก็คือตอนที่น้องเขาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับดูคุณดูเส้นของเขาสิครับแล้วก็เครื่องของเขา โอ้เครื่องให้มันแน่นมากเลยนะทุกคนมีเห็ดหอมนะครับแล้วก็อันนี้ที่เราซื้อท็อปปิ้งมานะ เราจะลองที่น้ำซุปก่อน น้ำซุปหม่าล่า <coughs> อืมแค่คำเดียว คำเดียวสะท้านไปถึงโลกันครับทุกคนคือมันเผ็ดมากเลยนะเผ็ดจัดประหลัดบอกอันเนี้ยลองเส้นลองเส้น หมูเส้นเขามีความเหนียวนุ่มนะดูจากนี่ที่เรา ยืดออกมา เส้นถ้าคนดูที่ผมทานเมื่อกี้นะก็คือเหนียวนุ่มมากแล้วก็ซุปหม่าล่าเขาเค็มนำแล้วก็เผ็ดเผ็ดแบบถ้าเต็มเต็มสิบนะเอาไปเลยสิบเอ็ด แล้วก็ไอ้ที่เป็นเครื่องเครื่องซองแข็งๆซองใหญ่ๆที่เป็นเป็นเหมือนอะไรวะพริกแกงอ่ะใส่น้อยๆก่อนนะไม่งั้นจะทานไม่ได้เลยเหมือนหม้อนี้อาจจะโหไม่ไหวว่ะเผ็ดมากอันนี้เลยคือกินแล้วแบบน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลหมดแน่นอน ชอบเส้นมากเลยอ่ะเส้นแบบว่าเส้นเหมือนไม่ใช่มาม่าแล้วอะเหมือนแบบเราสั่ง สั่งแบบบะหมี่ภัตตาคารอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองจาจันเมียนบ้างนะครับอันนี้เราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสีน่าทานสุดๆไปเลยล่ะ ในเกาหลีจะมีสำนวนอยู่สำนวนหนึ่งนะ
อะไรอะคะ
ไปทานจาจังเมียนบ้านเราไหมอ่ะ ฝุ่นเข้าตา เอาล่ะเดี๋ยวลองรสชาติกันนะครับทุกคน มีความเค็มนำนิดๆแล้วก็หวานปลายลิ้น <coughs> กลิ่นก็คือสไตล์จาจังเมียนอ่ะทุกคน ก็จะเป็นแบบเนี้ยกลางๆมีความเค็มหวานปลายลิ้นสรุปนะครับก็คือวันนี้นะครับเราก็ลองมาประมาณสี่เมนูเมนูเราชื่นชอบมากที่สุดก็คงไม่หนีไม่พ้นตัวหม้อไฟเงินนะครับเป็นรส เอ่อซุปหม่าล่าเนื้อเผ็ดน้อยวงเล็บ ตรงไหนวะเผ็ดเผ็ดชิบหายครับนะครับแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมอร่อยเอาไปเลย สิบสอง เต็ม สิบ ส่วนวันนี้ถ้าเพื่อนเห็นแล้วสนใจอยากเข้ามาทดลองชิมนะครับ เรียนเชิญได้ที่ร้าน Good Noodle นะครับ อยู่ชั้นใต้ดินห้าง Union mall นะครับทุกคน อันนี้เราก็ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะครับ จ่ายเองเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะ จ่ายตังค์เอง ก็ฝากรบกวนเพื่อนๆ subscribe กันด้วยนะครับทุกคนครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฟียสแล้วก็ทีมงานสู้แล้วรวยไฟฟอริสขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ